อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยนะ หลังจากที่ มี อี พี ที่สองนะ อ่า ก็ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยนะที่ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ให้นะครับ จนถึงเป้าหมายแล้วนะ ต่อ อี พี สองนะครับ ก็ขาย Enzo Fernandez ออกแล้วนะ อี พี สองนี้ครับผมจะมาเอา เออ เอเดซอนนะ แล้วก็เทียโกซิวา เอาขายให้ออกให้ได้นะครับ อ่า ผมก็จะมาดักนะ ยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนนะ ยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสน สำคัญเลยนะ เออ ต้องอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ ต้องแรงนะ อันนี้คือข้อสำคัญเลยในการที่จะมากดดักขายนักเตะนะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนนะ อ่า เราขายไปเลยนะ เทียโกซิวาก็สิบหกล้าน เออ เศษๆนะ อ่า หนึ่งแสนนะครับ สิบหกล้านหนึ่งแสน เทียโกจะรีตามต่อจากเอเดซอนนะ สิบหกล้านหก อ่า สิบหกล้านสี่นะ จูดเบลลิงแฮมเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่า เวลาเนี่ยมันใกล้เคียงกับเทียโกซิวามากเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยมันไม่มีใครแบบว่า อ่ะ ถ้าเป็นผมกับคุณผู้ชมเนี่ย มันไม่มีใครแบบมากดแบบรีพร้อมกันได้นะ ในเวลาที่ทั้งทั้งที่นักเตะเนี่ยมันรีพร้อมกันนะ อันนี้คือไม่ทันแน่นอนนะ ถ้าเป็นยกตัวอย่างอย่างเอเดซอนเนี่ย มันรีก่อนนะครับ อ่า ผมก็ จะมากดเทียโกซิวาต่อ เพราะว่าเทียโกซิวาเนี่ยมันรีต่อจากเอเดซอนนั่นเองนะ ทั้งนั้นที่จูดเนี่ยมันรีพร้อมกันกับเทียโก คือมันเป็นการเลือกตัดสินใจนะที่เราว่า เราคิดว่าเออตัวไหนเนี่ยขายคนที่เทขายกันน้อยที่สุดเนี่ย ผมแนะนำนะคุณผู้ชมให้กดตัวนั้นเลยนะ เราไม่จำเป็นต้อง ไปอยู่กับไปกดดักขายกับตัวที่มันเยอะ ยกตัวอย่างเช่นจูดเนี่ย เนี่ยจูดเออราคาก็ประมาณนี้ดูดิเจ็ดแปดเก้า โอ้โห ฟาดไปเก้าเก้าบวกแน่นอนนะครับ ดูแถวด้านล่างดิ สังเกตนะครับ ทั้งนั้นที่เทียโกซิวาเนี่ย ก็น้อยกว่านะ น้อยกว่านะครับ ก็เป็นการเลือกตัดสินใจแล้วกันนะ ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากกดดักขายแบบผมก็คือ เราดูนักเตะด้วยนะ คือ นักเตะตัวนั้นเนี่ย ราคามันต่ำสุดยัง ถ้าราคามันต่ำสุดแล้ว แล้วเราไปกดรีเนี่ย ยังไงก็ขายออกยากนะครับ อ่า ต้องใช้เวลาแบบนานมากเลยนะ กว่าจะขายออกนะ ถ้าเป็นยกตัวอย่างอย่างเทียโก้ซิว่าเนี่ย ราคามันก็จะตกนะ เพราะว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก เนี่ย มันก็ limit ต่ำสุด ถ้าเท่านั้นนะ อ่า เดี๋ยวผมก็จะมากดเรื่อยๆนะ จนกว่าราคาตัว หนึ่งร้อยหก ของเทียโกซิวา แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ดูดีว่าราคาเนี่ยมันจะต่ำสุดแค่ไหนนะ อ่า ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เออเอเดอร์ซอนเนี่ยผมก็ ช้าไปนิดเดียวนะ ไม่รู้ว่าคิวเท่าไหร่นะ ไม่ได้กดซ้ำดูอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวถ้าขายออกเดี๋ยวเจอกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็ สามตัวนะที่เราทำภารกิจสำเร็จก็คือ เอ่อโคดี้กักโป เอนโซเฟอร์นันเดส เกเลอร์เบเมอร์ อ่าสามตัวนี้เราขายออกก็รวมเป็นเงิน สิบเก้า ล้านนะครับ อันนี้คือ เงินของกิจ TOTY ก็คือผมเนี่ยมาดักขายนักเตะนะ อันนี้คือเงินนะที่ผมดักได้มาสามตัว ก็รับเงินมาฟรีๆนะครับ อ่า สิบเก้า เอ็ม นะ นี่ สิบเก้า เอ็ม เลยนะ ยังไม่รวมกับ เอ่อ เอเดอร์ซอน เทียโกซิวา แล้วก็จูดนะ อ่า ยังไม่รวมกับสามตัวนี้นะ เดี๋ยวไว้สามตัวนี้ขายออก เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะ ว่า กิจที่ผมดักขายเนี่ย ผมจะมีเงินเท่าไหร่นะ อ่า เดี๋ยวไปต่อกันนะครับ เป็นเวลาอีกทีนึงห้าโมงนะ ห้าโมงห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ไป เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบสามนาทีแล้วนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันเป็นห้าโมงไง ผมต้องมากดรีใช่ไหม ผมเนี่ย นอนหลับนะครับคุณผู้ชม เลยไม่ได้กดรีเลยนะ โอ้โห คือแบบตื่นมาอีกทีเวลาเลยแล้วอะอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรากดรีไปยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนนะครับ คือแบบด้วยความแบบเพลียละ เออ ยี่สิบเจ็ดล้านสองแสนครับ อ่า ยี่สิบหกล้านเก้าแสนนะ เราเรากดขายไปเลยนะ เทียโกซีวาก็สิบห้าล้านเก้าแสนนะครับ สิบห้าล้านเจ็ดแสนอ่ะ กดขายไปนะครับ จูดก็ สิบหกล้านถ้วนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขายออกอีกหรือเปล่านะ เพราะว่า คนเนี่ยค่อนข้างกดเร็วมากเลยนะ เป็นเวลาเนี้ย ถ้าใครจะกดเนี่ย ผมแนะนำเป็นเวลาเออหลังตีหนึ่งขึ้นไปดีกว่านะ เออเลขคี่ก็จะเป็นตีหนึ่งตีสามตีห้า เออเจ็ดโมงนะ เป็นเวลาเนี้ยผมแนะนำเลย เพราะว่าผมขายออกเป็นเวลานี้ส่วนมากนะ สมมุติว่าตีสองอะตัวเกมคือมันจะเปิดให้เล่นแล้ว อ่าคนก็เข้ามาทำ quest ทำ quest จบเสร็จ อ่ะแล้วก็ไปนอนนะ ประมาณเนี้ย ก็หลังประมาณตีสามตีห้าผมก็แนะนำนะ ให้มาดักเวลานั้นเลยนะ มันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้คิวน้อยนะ อันนี้คือ ผมเนี่ยทำเป็นประจำผมก็เลยรู้มาแชร์บอกต่อๆนะครับ ยังช้าอยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีสามทุ่มห้าสิบสามนะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่หลับแล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ อ่ะ ก็มาต่อเวลาสามทุ่มห้าสิบสามนาทีนะครับ อ่า เราก็จะมากด ดัก เวลารีของนักเตะนะครับ อ่า สำหรับตัวแรกนะครับ ที่ผมจะกดก่อนน่าจะเป็น เอเดอร์ซอนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเทียโกซิวาค่อยตามต่อนะครับ ไป ยี่สิบหกล้านเก้าแสนครับ ยี่สิบหกล้านเก้าแสน อันนี้สำคัญก็ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ของแต่ละคนนะครับ อ่ายี่สิบหกล้านเจ็ดแสนนะครับ อ่าเรากดรีไปนะครับ ต่อไปเทียโกซิวา สิบห้าล้านเจ็ดแสนครับ อ่าสิบห้าล้านห้าแสนนะครับ จูดก็รีต่อนะครับ คนเนี่ยกดเร็วมากนะครับ เพราะว่า เนื่องจากเวลาอย่างที่ผมบอกนะ คือเทียโกซิวาเนี่ยกับจูดเบลลิงแฮมเนี่ย ราคามันรีเท่ากันเลยนะ ก็คือเวลาเนี่ยมันรีเท่ากันนะ เออ ราคาก็ใกล้เคียงกันด้วยนะดูดิ ต่างกันไม่กี่แสนเองนะ คนก็กดแป๊บเดียวนะครับ มา ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่ออก เดี๋ยวผม ไปต่อแน่นอนครับ เป็นเวลาอีกทีก็คือ เออห้าทุ่มนะห้าทุ่มห้าสิบสามเดี๋ยวเจอกันนะครับไป ตอนนี้ก็ยังขายไม่ออกเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเวลานี้สำคัญเลยคือคนเนี่ยกดเร็วนะครับมานะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีกทีห้าทุ่มห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่นาที อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอ กันในเวลานั้นเลยครับ ต่อนะครับเป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบสามนาทีนะครับ อ่ายี่สิบหกล้านเจ็ดแสนนะครับ กดรีไปนะครับ อ่ายี่สิบหกล้านห้าแสนนะครับ เทียโกซิวาก็จะรีต่อนะครับ มาเรากดไปเลย สิบห้าล้านสามแสนนะครับ จูดก็สิบห้าล้านหกแสนนะครับ อ่าเรากดรีไปอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับ ที่เรามากดตอนเวลา ห้าทุ่มห้าสิบสามนะครับ อ่า ก็เริ่มแล้วนะ คนเริ่มก็จะหลับกันแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกดอีกทีนึงเวลาตีหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับ เวลาตีหนึ่ง ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ นะครับ มา เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบสามนาทีก็ ผมก็ ก่อนหน้านั้นน่ะที่จะบอกมากดรีตีหนึ่งนะครับ เพราะว่า กดไม่ได้นะครับ เพราะว่าแบตหมดนั่นเองนะ ก็เลยมากดเวลานี้เลยแล้วกันนะครับ คนน่าจะน้อยแล้วนะ อ่ะยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนนะครับ อ่ายี่สิบห้าล้านแปดแสนนะ อ่า เรากดรีไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทียโกซิวา สิบสี่ล้านแปดแสนนะครับ จูดก็ สิบห้าล้านนะครับ อ่ะ คิวประมาณน้อยๆเลยนะครับ เพราะว่า เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ย ผมคิวน้อยมีโอกาสออกแน่นอนนะครับสำหรับเทียโกซิวานะครับ แล้วก็ ส่วนของเอเดอร์ซอนเหมือนกันนะ จูดก็ มีโอกาสนะครับ แต่ส่วนน้อยนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเทียโกซิวา ผมกดรีคิวน้อยที่สุดแล้วนะตะเกียถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ตีหนึ่งผม ตั้งใจว่าจะมา กดต่อนะ แต่ว่าบังเอิญนะ แบตเนี่ยหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้กดนะ ก็เลยมากดตีห้าเลยแล้วกัน เพราะว่า เวลาเนี้ย คนน่าจะแบบ เออยังไม่ตื่น เออ คนยังไม่ตื่นเวลาเนี้ยกำลังดีเลย ก็เลยคิดว่ามากดตีห้า เออห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะ ตื่นมาอ่านนะ เพื่อแบบขายนักเตะให้ออกนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดว่าขายไม่ออกเดี๋ยวไปต่อกันอีกเวลาหนึ่งนะครับมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะหรือว่าบ่ายโมงห้าสิบสามนั่นเองนะ เป็นเวลาที่ผมเนี่ยต้องมากดรีนักเตะ เหลือสามตัวนะ ที โอ ที วาย นะอ่ะ เริ่มจากเอเดซอนก่อนนะ ห้าล้านนะครับ อ่ะยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนนะครับ อ่ะให้กดรีไป สิบสี่ล้านสามนะครับเทียโกซิวานะครับ โอ้ ไปกดผิดครับคุณผู้ชม อ่ะ เทียโกซิวาก็เออน่าจะไม่รีแล้วนะ น่าจะสุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ผมกดอีกทีนึงเนี่ยมันไม่รีแล้วอ่ะ เออ แสดงว่าเทียโกซิวานะครับ ราคาต่ำสุด อยู่ที่ สิบสี่ล้านสามแสนนะครับ อ่า ราคาต่ำสุดแล้วนะ รวมกับจูดเบลลิแฮม ก็คือพวก วี อาร์ หนึ่งร้อยหก เนี่ย ราคา limit ต่ำสุดก็คือต่ำสุดที่ไม่สามารถขยับขึ้นหรือขยับลงกว่านี้นะครับ ก็ เออ สิบสี่ล้านสามแสนนั่นเองนะ อ่า อันนี้ผมก็ไม่ต้องกดรีนะ เหลือแต่เอเดซอนนะที่ต้องกดรีต่อไปนะครับ เพราะว่าราคามันเนี่ยยังลงไม่สุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงครับ ตอนที่แบบว่า ขายออกแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไงก็ไปเจอกันเวลาถัดไปแล้วกันนะครับ ไป